รวมถึงพันแสงก็สามารถผ่านด่าน
ออกมาแล้ว
เรือยาวและก็ใหญ่ใหญ่และก็ยาวร่องน้ำแดงเรือพรพระแก้วที่ร่องน้ำแดงพายกับเรือพันแสงบอกได้เลยว่ารายการนี้สิงห์พลแคนให้การสนับสนุนปตทให้การสนับสนุนแล้วก็หลายๆอย่างให้การสนับสนุนแต่ตอนนี้ต่างคนต่างพายกันมากระจุยกระจายกันหมดเลยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือพรพระแก้วพายแรงพายแรงพายแรงแต่ร่องน้ำน้ำเงินนั้นพันแสงไม่สนใจเลยเว้ยบอกว่าจะขอล้างแค้นล้างแค้นพายแรงแสงน้ำมาพายแรงแสงน้ำมาพรพระแก้วจะตามทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันทันไม่ทันผ่านมาประมาณหนึ่งร้อยเมตรแรกดูตามสายตาเรือล่องน้ำน้ำเงินในน้ำพันแสงเริ่มเลื่อมน้ำนำหน้าพันแสงตลาดไทยพันแสงตลาดไทยพันแสงตลาดไทยตีแรงแสงมาก่อนดูสิว่าเรือนี้พรพระแก้วสาวน้อยชุติมนต์สาวน้อยชุติมนต์สองพันให้การสนับสนุนก่อนไปพายไล่ตามติดแต่จะบินตามทันไม่ทันในเมื่อเรือนี้พันแสงฉีกหนีมาก่อนแล้ว
ว่าแล้วสไลด์หัวโค้งมาจะตั้งหลักตั้งเหลี่ยมเซอร์เปิดท้ายที่เห็นนั่นก็คือใบพายสอดส่องกับแสงแดดซัดกันมาชัดๆปัดขึ้นมานั่นคือพันแสงพายแหลงแสงออกมาก่อนพันแสงพายแหลงออกมาก่อนแต่พรพระแก้วไอเด็กวัดอันตรายถ้าเกิดเราไม่สู้แล้วใครจะสู้มหาอัคนินจะบินตามทันไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันความแค้นยังฝังลึกจิตสำนึกยังฝังใจไอ้คู่นี้ไอ้คู่นี้บี้กันมาตลอดบี้กันมาตลอดเอาไว้ไม่แน่ใจในว่าพันแสงพันแสงขยับหนีออกมาก่อนว่ายังไงว่ายังไงพรพระแก้วพรพระแก้วสามร้อยสิบที่บนสองพันไล่บี้กันมาแล้ว
และแล้ว ห้าสิบเมตรสุดท้ายครับเรือดี ครับพันแสง กระหิวพรพระแก้วสาวน้อยชุติมนต์ครับโสภัทรเข้าเส้นชัยครับพี่น้องครับ เที่ยวนี้
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือร่อง น้ำ น้ำเงินครับพันแสงเป็นเรือชนะ พันแสงเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับเที่ยวต่อไป
ครับก็มา ดูด้วยสายตาออกมาแล้ว
เอาละ
แดงพันแสงตัด
ตลาดไทย น้ำเงิน
พรพระแก้วสาวน้อยชุติมนต์โสมพัฒน์
ไอเด็กวัดอันตรายครับ เด็กวัดชุดนี้ฝีพายเข้ากันมาวัดพระนอนจักรีสิงห์บุรี
ฝีพาย ส่วนพันแสงครับตัวเรือจอดอยู่วัดยังคอยเกลือโดยสิออก
ออก มาแล้
ถ้าออกมาอย่างนี้แสดงว่าเงยหน้ามาเปิดแมสเปิดหน้าสู้กันตาโคนต่างไต่ตาโคนตาบนตาโคนตาเบียดไม่มีอะไรจะเหลือแล้วเว้ยพรพระแก้วสาวน้อยชุติมนต์เจอหน้าพันแสงไม่สนใจแล้วเว้ยใส่แหลกลานมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพันแสงยางคอยเกลือคอยเกลือตลาดไทยตลาดไทยเป็นรัฐประดิษฐ์ให้การสนับสนุนไล่แหลกจากสายก่อนล่องน้ำกันพรพระแก้วกัดไม่ปล่อยไล่บดได้เบียดเอาเลยเว้ยเหนื่อยแล้วเว้ยช่างหลังเหนื่อยแล้วเว้ยเหนื่อยไม่เหนื่อยไม่รู้เต็มตอนนี้พรพระแก้วพรพระแก้วสาวน้อยชุติมนต์เหลื่อมล้ำนำมาพันแสงปี้ขยี้มาไขหมดไขไป
ว
ยังไม่หยุดความมันความสะใจระเบิดความมันก็ยังต่อเนื่องนี่คือวัดท่าหลวงพระรามหลวงสุดยอดแห่งเรือสยามดูสิว่าเที่ยวนี้พันแสงลองน้ำแดงจะเอาชนะเป็นสองเที่ยวปีสกอร์ได้หรือไม่ในเมื่อพรพระแก้วพรพระแก้ววัดพระน้อยจากศรีขอพายต่อชะตาพา ขอพายต่อชะตาท้าเที่ยวสามแต่ดูตามสายตาเที่ยวนี้เรือดีพันแสงล้อมเหลื่อมน้ำน้ำหน้าฉีกหนีมาก่อนฉีกหนีมาก่อนถ้าหนีลักษณะนี้จะหนีได้ตลอดปลอดภัยตลอดเปิดเปิงหรือไม่
ลักษณะนี้ดูสิว่าไอ้หนุ่มหน้ามนคนจากสิงห์บุรีลูกศิษย์วัดพระนอนจากศรีจะไล่ขยี้ตีตื้นตามทันไม่ทันไอ้หนุ่มวัดพระนอนจากศรีจะไล่ขยี้ตีตื้นตามทันไม่ทันครับเมื่อพันแสงภายแหลงออกมาก่อนเมื่อพันแสงภายแหลงออกมาก่อนระยะนี้พันแสงหนีออกมานี่แหละครับสนามหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ว่าแล้วทำแบบนี้ทำท่าพันแสงจะปิดฉากครับเพราะว่าพันแสงเริ่มจับฉากดึงปิดแล้วควงใบพายว่ายังไงว่ายังไงพันแสงพันแสงพันแสง
ครับ
โอ้
ครับ
ย
นี่บทสรุปครับ บทสรุปของพันแสงชั่วโมงนี้ต้องเขาหลักสจมยมสงวนทรัพย์ ตลาดไทยครับ เดี๋ยวโดนในคนไทยนะ
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำแดงครับพันแสงตลาดไทยเป็นเรือชนะพันแสงตลาดไทยเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับ ครับเที่ยวนี้